เลิกงานแล้วจ้าไปหาซื้ออยากซื้อกินบัดนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยังวะติสิเฮ็ดเมนูไก่ใต้น้ำจ้า
แต่บ่มีเงินซื้อเนื้อดอก
สิได้ซื้อแต่โครงไก่ไปใส่จักสามสิบสี่สิบนี่แหละ <laughs> ไปหาซื้ออยู่แมคโครจ้ะพี่น้องคะมื้อนี้โครงไก่มันจังถูกแล้วก็สิมีเนื้อติดหลายแหน่จักหน่อยเพราะบ่ได้เห็นแต่กระดูกหั้นนะเนาะก็ไปหาเลือกซื้อเลยจ้าผักหญ้าก็สิบ่ได้ซื้ออยู่ในนี้ดอกสิออกไปซื้ออยู่ร้านขายผักอยู่ข้างนอกพู้นล่ะเอาโครงไก่ไปจักสามโครงสี่โครงนี่แหละจ้าสามโครงสี่โครงนี่ก็อย่าว่าเด้อซื้อมามื้อนี้สามสิบแปดบาทก็แกงแล้วได้เต็มหม้อพู้นเด้อหญิงซื้อไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเมนูนี่ประหยัดแต่ได้กินหลายหลายเต็มหม้อเลยจ้าแซ่บนำเด้อบ่แม่นเป็นโครงไก่แล้วมันสิบ่แซ่บเด้อหญิงกระดูกอ่อนหลายหลายพอได้เห็นให้เมื่อยแขวอยู่จ้าไผยังบ่เคยลองต้องไปลองเด้อเมนูนี่แนะนำจ้าแนะนำซื้อมาแตงไว้ถ้าไปตำมื้ออื่นนำจ้าเฮาก็สิได้แตงถุงนึงแล้วก็โครงไก่เฮาสามสิบแปดบาทซื้อตีนไก่ซื้อตับไปใส่น้ำอย่างละหยุมสองหยุมจักหน่อยเนาะจ้ามันจังสิบ่มีแต่โครงไก่หลายหั้นนะเห็นแต่กระดูกแล้วก็พันสิเมื่อยกามดีเนาะ <laughs> ได้ของครบแล้วไปมุ่งหน้าสู่คอนโดหรูย่านพระรามสี่ของเฮาจ้าก่อนอื่นมาฮอดห้องเฮาก็ทำการเอาวัตถุดิบของเฮาไปล้างจ้าล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาสับๆแบบนี้เป็นตอนพอดีคำเนาะหั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อตำเครื่องแกงเด้อจ้าเอาทุกอย่างไปโขลกรวมกันตำบะโลกโปกเป๊กจนมันมุนอุยปุยผู้แลหญิงเพื่อที่สิให้มันเป็นเครื่องแกงเนาะจ้าเอาไปดับความคาวของโครงไก่เฮาเด้อตำมุนๆเลยเด้อจ้าพี่น้องขามันจังแซ่บเพิ่มรสชาติความหวานด้วยกระเทียมโทนดองลงไปนิดหน่อยสากกะใหญ่โคกกะใหญ่ฉันจะยกสิบ่ไหวแล้วหญิงเอ้ยมือปุ่มใหญ่ๆนี่ก็มือชายเหวงเด้อจ้าต้องได้อาศัยแรงผู้ชายมาตำบักเผ็ดตำตะไคร้ซอยเมนูมื้อนี่อลังการงานสร้างอีหลีก่อนที่เฮาสินำเครื่องทุกอย่างลงหม้อนึ่งเฮาก็มาปรุงอยู่ข้างนอกก่อนเด้อจ้าตักเครื่องแกงที่เฮาตำไว้ใส่ใบมะกรูดใส่หัวหอมใส่ข่าที่หั่นไว้ปรุงรสด้วยผงชูรสน้ำตาลน้ำกระเทียมดอง
ซอสฝาเขียวใส่ลงไปตามชอบ
น้ำปลาร้านิดหน่อยเกลือนิดหน่อยจ้ากะว่ารสชาติมันกลมกล่อมแล้วเฮาก็โคเลโคเลให้มันเข้ากัน
แล้วก็ตักเสิร์ฟว้ายบ่แม่น
แล้วก็ตักใส่หม้อนึ่งเอาไปข้างไฟตามภาพนี่แหละจ้าปิดฝาหม้อนึ่งด้วยขันน้ำแบบนี้บ่ต้องเติมน้ำเด้อจ้าแล้วก็ไอน้ำจากขันมันก็สิลงไปใส่ไก่ใต้น้ำของเฮามันก็สิอุจุอาจะก็สิมีน้ำขึ้นมาเองดอกหญิงบ่ต้องย้านว่ามันสิไหม้หม้อแต่ก็เที่ยวคนแหน่จักหน่อยก็ดีจ้าเปิดฝาซิมรสเบิ่งซะก่อนเด้ออย่าสุไว้วางใจว่าไอน้ำสิลงเพนสิบ่เบิ่งเพนสิไหม้หม้อซะเลยเนาะตั้งแต่เฮ็ดมาฉันก็บ่เคยไหม้หม้อดอกหวาค้างทิ่มไว้จักสิบยี่สิบนาทีเด้อจ้าแล้วก็เที่ยวเปลี่ยนน้ำเอาทุกสิบถึงสิบห้านาทีเด้อหน้าตาก็สิออกมาแบบนี้เป็นตาแซ่บบ่หญิงมาเด้อมากินข้าวแลงแซ่บๆนำกันจ้าคือเก่าคือเดิมชายเวงของฉันก็มากหลายเมนูนี่เสียดายบ่มีน้ำเก๊กฮวยเนาะเราวะ <laughs> มื้อนี้กินข้าวแลงอีหลีอีหลอเลยจ้ามาเด้อพี่น้องขามากินแซ่บๆนำกันจ้า
มื้อนี้ขอโตลาไปก่อนร่ำๆรวยๆทุกคนเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ